รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เอ็น บี ที วิถีไทยวันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราววิถีชีวิตของคนที่นี่นะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังตอนนี้นะคะก็คือดอกลำดวนค่ะซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษที่มีกลิ่นหอมเป็นอมตะนะคะคุณผู้ชมและวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปที่ชุมชนบ้านโนนข่าค่ะซึ่งชุมชนแห่งนี้นะคะเขาได้นำใบแล้วก็เปลือกของต้นลำดวนค่ะคุณผู้ชมไปย้อมเป็นสีธรรมชาติแล้วก็ถักทอออกมาอย่างสวยงามเลยทีเดียวจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามชมพร้อมๆกันวันนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่ชุมชนบ้านโพนข่าตำบลโพนข่านะคะอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราววิถีชีวิตของคนที่นี่นะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากทางดรกัลยาณีธรรมจารีนะคะประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษในการที่จะมาพูดคุยแล้วก็พาเรานำชมชุมชนในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้โหนะคะชุมชนนี้นะคะเป็นชุมชนที่น่ารักมากๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการแต่งกายค่ะอยากให้ทางพี่แก้วนะคะได้เล่าถึงเรื่องราวเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องของ ผ้าที่สวมใส่เห็นบอกว่าเป็นผ้าที่มีเอกลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษด้วย
ใช่ค่ะจะสังเกตเห็นนะคะว่าเนี่ยคือผ้าสีดอกลำดวนนะคะซึ่งต้องต้องบอกว่าท่านท่านผู้ว่าวัฒนาพุทธิชาติท่านย้ายมาปีนี้ท่านก็มาบูมเรื่องนี้นะคะท่านบอกว่าเออที่จริงสมัยก่อนจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยมีเพียงแค่ผ้าย้อมมะเกลือสีดำนะคะท่านก็บอกว่าเอ๊ะอยากจะช่วยเศรษฐกิจฐานรากนะแล้วภูมิปัญญาชาวบ้านก็มีเยอะแยะมากมายไปหมดท่านก็เลยบอกว่าน่าจะมีเสื้อผ้าหลายๆสีนอกจากสีดำนะคะท่านก็เลยสนับสนุนตัวท่านเองเนี่ยเป็นถือได้ว่าเป็น
ค่ะ
brand ambassador เลยนะคะเพราะว่าท่านจะนุ่งผ้าท่านบอกว่าเป็นการอนุรักษ์ ผ้าศิลป์แผ่นดินหมายถึงว่าเป็นการดำรงแบบช่วยแผ่นดินในการดำรงเรื่องผ้าไทยๆนะคะ นอกจากคือคือที่จริงนอกจากสมัยก่อนที่เป็นผ้าย้อมมะเกลือสีดำ ที่ทางรายการเคยไปถ่ายอยู่ที่บ้านทุ่งชัยนะคะก็เป็นผ้าย้อมมะเกลือสีดำแต่ตอนนี้ท่านผู้ว่าท่านบอกว่าศรีสะเกษนี้มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะๆมากมายไปหมดอย่างเช่นเราเคยได้ยินไก่ย่างไม้มะดันใช่ไหมคะอยู่ห้วยทับทันท่านก็บอกว่าเอ๊ะอยู่ห้วยทับทันมีไก่ย่างไม้มะดันก็น่าจะทำผ้าสีมะดันนะคะท่านก็เลยไปบอกว่าเอาเปลือกไม้มะดันเนี่ยเอามาทำเอามาย้อมเป็นเป็นผ้าสีมะดัน ยังไม่พอนะคะนอกจากสีมะดันที่ช่วยส่งเสริมห้วยทับทันในเรื่องไก่ย่างไม้มะดันท่านก็เลยบอกว่าเอาเรามีทุเรียนทุเรียนภูเขาภูเขาไฟบอกว่าขึ้นชื่อมากเลยท่านบอกว่าอ้าวถ้างั้นก็ต้องไปเอาดินภูเขาไฟเอามาย้อมเป็นสีสีลาวาท่านก็เลยบอกว่ามีผ้าสีลาวา อันนี้เป็นสองอย่างแล้วใช่ไหมคะสองสีทีนี้ท่านบอกว่าเอ้า ข้าวของศรีสะเกษเนี่ยข้าวหอมมะลิของศรีสะเกษนี่ขึ้นชื่อหลายๆอำเภอไม่ว่าจะเป็นอำเภอศิลาลาดอำเภอยางชุมอำเภอราศีสไลยซึ่งบริเวณอำเภอราศีสไลยเนี่ยมันอยู่ในทุ่งกุลาร้องไห้นะคะท่านก็บอกอ้าวเรามาทำผ้าผ้าสีกุลาก็แล้วกันนะคะเราก็เลยไปได้ผ้าสีกุลาซึ่งเป็นสีเทาๆนะคะเอาดินเอาดิน ดินของ ทุ่งกุลาร้องไห้เอามาทำนะคะ ก็จะมีผ้าสีลาวาใช่ไหมคะก็ผ้าสีกุลานะคะแล้วก็ผ้าสีมะดันนะคะแล้วก็รวมทั้งนี่ค่ะผ้าสีดอกลำดวนซึ่งดอกลำดวนนี่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษนะคะต้นลำดวน มีเป็นตอนตอนแรกบอกว่าสี่หมื่นห้าหมื่นต้นตอนนี้เป็นแสนแสนต้นแล้วมั้งคะเพราะว่ามีเฉพาะที่ศรีสะเกษที่เดียวนะคะวันนี้ก็เลยมาที่หมู่บ้านนี้เพราะว่าหมู่บ้านนี้ท่านผู้ว่าท่านสนับสนุนในเรื่องของผ้าสีลำดวนนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าในหมู่บ้านนี้เนี่ย ผ้าสีลำดวนเนี่ยเขาทำกันยังไงเราจะเคยเห็นไปดูเขาย้อมมะเกลือแล้วแต่สีลำดวนไปดูว่าสีลำดวนมันมายังไงนะคะเดี๋ยวเชิญเข้าไปเขาตั้งแถวรับเราอยู่นะคะ
ค่ะและตอนนี้นะคะกุ้งก็ได้เปลี่ยนชุดเข้ากับชุมชนแล้วนะคะคุณผู้ชมเป็นเสื้อนะคะที่เป็นผ้าสีดอกลำดวนนะคะแล้วก็เป็นผ้าสิ้นจากไหมที่นี่นะคะที่โพนข่าและวันนี้ค่ะเราก็จะมาทำความรู้จักกับผ้าชนิดนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะคะกับพี่นฤมลซึ่งเป็นนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่นฤมลก็มาในชุดผ้าพื้นเมืองเหมือนกันนะคะสวยมากๆเลยเพราะว่ามีการเขาเรียกว่าแสวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ มีการแสวด้วยค่ะ
ที่เป็นดอกไม้ ค่ะเดี๋ยวต้องถามพี่นฤมลนิดนึงที่อยู่ในวงการต้องบอกว่าอยู่ในวงการแล้วก็อยู่กับชาวบ้านจะคุ้นเคยกับผ้านะคะชนิดนี้มากเลยนะคะ
ค่ะ
อยากให้เล่าถึงเรื่องราวรายละเอียดว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เริ่ม เริ่มต้นนะคะ จากที่ท่านพัฒนาการจังหวัดมาสนับสนุนบอกว่า ศรีสะเกษต้องมีเอกลักษณ์นะคะ ก็เลย ลำดอกลำดวนของเราต้นลำดวนของเรามีเยอะ ก็เลยว่าให้ไอ้ทำผ้าสีลำดวนอ่าก็เลยมาสนับสนุนกลุ่มนี้ ซึ่งซึ่งกลุ่มนี้เขาทอผ้าไหมอยู่แล้วปกติ ทีนี้ก็เลยเราเริ่มต้นเราก็เลยเอาผ้าฝ้ายมาย้อมสีลำดวนก่อนนะคะ ก็เริ่มต้นจากประธานนะคะ ประธานคือแม่วงนี้เขาจะ ฝึกทำนะคะ ไม่ใช่มาปุ๊บก็ทำเป็นเลยนะ ก็ฝึกทำกว่าจะได้สีนะคะ สีเริ่มต้นก็จะเป็นสีประมาณนี้ค่ะ ก็คือเราจะใช้ใบลำดวนอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
ออกจะสีจืดๆไปหน่อยนะคะ ทีนี้ก็เลย มาคิดส่วนผสมใหม่เป็นขั้นตอนเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เลยได้สีที่สวยงามเหมือนที่น้องใส่เนี่ยค่ะอ่าเนี่ยเริ่มสวยแล้วนะคะ
ค่ะอืม ค่ะ
หลังจากที่เราได้ผ้านะคะที่เป็นสีที่ อยู่ตัวแล้วนะคะ ก็เลย ส่งต่อไปที่โพนค้อนะคะ โพนค้อนี่จะเป็นฝ่ายตัดนะคะ ตัดออกมาสวยงามอย่างเงี้ยเนี่ยก็คือโพนค้อตัดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แซวนะคะ แซวสำเร็จรูปออกมานะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ ราคาก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ
ค่ะนะคะเพราะว่ามีขั้นตอนการทำที่ประณีตทุกขั้นตอนแล้วก็เป็นผ้าที่มีเรื่องราวประวัติความเป็นมาที่ทรงคุณค่าจริงๆนะคะและนอกจากนั้นค่ะอยากให้พี่นฤมลพูดถึงเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือกันของคนในชุมชนที่นี่ว่าเขามีความพร้อมมากแค่ไหนในการที่จะมาทำผ้าแบบนี้แล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวเผื่อว่ามีออเดอร์สั่งมาหรือว่ามีใครที่สนใจอยากจะได้ผ้าแบบนี้ไปสวมใส่จะทำยังไงบ้างคะ
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ คือณ ณ ตอนนี้นะคะ เราเพิ่งเริ่มต้นทำนะคะ ก็ความถามถึงความพร้อมของพี่น้องก็คือมีความพร้อมที่จะทำ ทำกันทุกวันเลยค่ะ แต่ผลิต ไม่ทันเพราะว่าเพราะว่าจังหวัดเราตอนนี้ส่งเสริมให้สวมผ้าไทยนะคะก็เลยโอ้โหสั่งซื้อมีออเดอร์เยอะมากนะคะณตอนนี้นะคะออเดอร์จากโพนค้อนะคะสี่สิบเมตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากพัฒนาชุมชนห้าสิบเมตร
อืมค่ะ
อ่า เกือบร้อย
ค่ะ
<laughs> ก็คือยังยังผลิตไม่ทันนะคะแต่ก็ก็
ค่ะ
จะพยายามก็คือได้รับงบอุดหนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมาส่งเสริมกลุ่มสตรีในหมู่บ้านเพื่อจะขยายนะคะขยายให้ให้พี่น้องประชาชนหลายๆคนมาช่วยกันทำได้เยอะขึ้นกว่าเดิมค่ะตอนนี้ก็คือเป็นแผนที่จะกำลังทำอยู่ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็คือผลิตไม่ทันนะคะ
ผลิตไม่ทันค่ะ
สมาชิกของเราก็คือไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยทีเดียวนะคะ ในการผลิตผ้า
ใช่ค่ะ
แต่ข้อดีก็คือทำให้คนในชุมชนนั้นมีเวลาที่จะมารวมกลุ่มกันนะคะ
ค่ะ
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็สร้างรายได้นะคะและนอกจากนั้นที่นี่ยังมีเอกลักษณ์เรื่องของผ้าเรื่องอื่นๆอีกไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เห็นมี ตรงนี้นะคะคืออะไรคะ
อ่าอันนี้เป็นวัสดุวัตถุดิบในการย้อมผ้าสีลำดวนค่ะเป็นส่วนผสมค่ะเป็นส่วนผสมนะคะอ่าส่วนแรกก็คือใบลำดวนนี่ค่ะวัสดุหลักนะคะใบลำดวนนะคะแล้วทีนี้ก็อ่าใบลำดวนนี้เวลาต้มแล้วมันจะได้สีเหลืองซึ่งอ่อนๆนะคะเราก็ต้องมีส่วนผสมของเปลือกเปลือกประโหดนะคะอันนี้อันนี้คือผสมจะทำให้ได้สีเหลืองสวยงามนะคะแล้วก็แก่นขนุนอันนี้ก็จะเป็นวัสดุตามพื้นบ้านเรานะคะก็จะมีส่วนผสมของสารส้มและเกลือทำให้สีไม่ตกค่ะเนี่ยค่ะนี่คือส่วนผสม
ค่ะ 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 แล้วแล้วสีที่ออกมาจะได้สีออกมาในโทนแบบไหนคะ
โทนสีเหลืองนวลๆสีเหลืองคือสีประมาณนี้
ก็คือเหมือนสีสีสีประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
หลังจากที่เราได้ สีแบบนี้มาแล้วเราก็นำไปย้อมใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ
อืมพอ
ไปย้อมนะคะ
พอย้อมเสร็จแล้วเราก็มาทอ
ใช่ค่ะทอ
อืมค่ะแต่ว่าขั้นตอนที่จะยุ่งยากนี่คือขั้นตอนไหนคะทีนี้
ขั้นตอนที่ยุ่งยากนี่จะเป็นขั้นตอนการย้อมเลยค่ะคือคือทำยังไงเราจะได้สีเสมอกันเพราะเพราะว่าบางครั้งเราบางทีส่วนผสมเราพอดีกันอยู่ค่ะแต่เวลาย้อมไปย้อมไปก็คือสีมันบางทีสีมันจะไม่ได้เสมอกันอ่ะแต่ตัวนี้คือเราต้องใช้เทคนิคนะคะสีมันถึงจะได้เสมอกันนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วเรื่องของขั้นตอนในการเขาเรียกว่า อ่า มาปักหรือว่ามามา มาแสวที่นี่นะคะ
แซว ค่ะ
เขา เขามี เขาเรียกว่า อ่า มีเรื่องราวที่จะปักลงบนผืนผ้า แสวลงบนผืนผ้าเนี่ย เขาใช้ไอเดียแรงบันดาลใจอะไรคะ เป็นรูปอะไรออกมาบ้าง
อ๋อตัวตัวแสวผ้านี้จะเป็นอีกตำบลหนึ่งค่ะจะเป็นตำบลโพนค้อ
ค่ะ อ๋อ ก็คือ
ค่ะ
จะส่งไปอีกกลุ่มหนึ่ง
ใช่ค่ะจะส่งไปอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ
ค่ะ โอ้โห ก็ถือว่าหลายกระบวนการเลยทีเดียว
เป็นเครือข่ายกันนะคะ
อืมเป็นเครือข่ายกัน
ใช่ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวให้พี่นฤมลในฐานะที่เป็น ผู้ที่มาร่วมสนับสนุน จะได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยเรื่องของการเข้ามาสนับสนุนกับชุมชนที่นี่ยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาเอ่อเยี่ยมชมนะคะก็จะมีการสาธิตนะคะแล้วก็มาสนับสนับสนุนซื้อผ้าสีลำดวนนะคะแล้วก็ผ้าไหมซึ่งของบ้านนี้ก็ขึ้นชื่อมากนะคะแล้วก็สวยงามมากค่ะอย่างตัวอย่างที่เห็นเยอะแยะนะคะก็เชิญ
ที่บ้านโพนข่า
ที่บ้านโพนข่าค่ะหมู่หนึ่งตำบลโพนข่านะคะ
ค่ะ
จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
อืมนะคะก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะคะสวยงามเหมือนที่เราสวมใส่ในวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่นฤมลนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับผ้าสีดอกลำดวนกันแล้วนะคะเราก็พาคุณผู้ชมมาดูผลิตภัณฑ์ที่เป็นการแปรรูปนะคะเป็นผ้าไหมเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะซึ่งวันนี้ค่ะประธานกลุ่มนะคะที่บ้านโพนขานั่นก็คือป้าวงเรืองฤทธิ์นะคะจะมาคุยกับเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณป้าวงคะ
สวัสดีค่ะ
ป้าวงคะป้าวงนี่คือเป็นประธานกลุ่มนะคะ
ค่ะ
ทอผ้าบ้านโพนขา
ค่ะ
คุณป้านี่คือทอทอมานานหรือยังแล้วทีนี้ทอเป็นผ้าอะไรบ้างคะ
เอ่อ ทอ ไอ้เรื่องทอนี่ ทอนานค่ะ
ค่ะ
ตั้ง ตั้งแต่โตเป็นสาวเลยค่ะ
อ๋อตั้งแต่สมัยคุณป้าเป็นสาวแล้วตอนนี้คุณป้าอายุเท่าไหร่
ก็ทอมาเรื่อยๆ ค่ะ ตอนนี้หกสิบแล้วค่ะ
หกสิบก็ยังสาวอยู่นะคะแสดงว่าคุณป้ามีเงินเดือนแล้วนี่
<chuckles> อ๋อ ยังค่ะเพิ่งเพิ่งถึงแต่ยังไม่ได้รับค่ะค่ะ
ยังไม่ได้เงินเดือนเพิ่งถึงหกสิบนะคะค่ะ
ก็ทอมาเรื่อยๆค่ะ แต่ก็ทำ ทำทุกผ้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าขาวม้าไหมหรือว่าผ้าไหมมัดหมี่
ค่ะ
ผ้าสโลงอะไรเนี้ย ทำ ทำทุกผ้าค่ะ
ค่ะ
แต่ แต่ก่อนเนี่ยเราทำไว้ใช้เฉยๆ แต่ตอนนี้คือมีการสนับสนุนผ้าไทยเราขายได้แล้วก็มารวมกลุ่มกันค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
คือถ้าคนเดียวนี่ไม่ ไม่ค่อยจะมีคนรู้จักเราเนาะ
ค่ะ
แล้วเป็นกลุ่มแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานด้วย ให้ความรู้ให้การอบรมพัฒนากลุ่มเราอย่างนี้ค่ะ
อืมค่ะแล้วตอนนี้สมาชิกของเราเยอะไหมคะป้าวง
แล้วก็ อ๋อไม่เยอะค่ะ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบคนค่ะ
อืมค่ะก็มาทอผ้าไหม
ค่ะ ค่ะก็ทอ ทอ ตอนนี้ก็มาเพิ่มผ้าสีลำดวนด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยช้าบ้าง ทอไม่ทันบ้างนี้
อืมนะคะก็ตอนนี้ก็มีการพัฒนาต่อยอดเรื่องของผลิตภัณฑ์นำผ้าสีดอกลำดวนนะคะมามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆแต่ก็ถือว่าอยู่ในช่วงแรกอยู่นะคะยังไงเผื่อคุณผู้ชมสนใจหรือว่านักท่องเที่ยวสนใจก็รอติดตามนะคะว่ากลุ่มนี้เขาจะมีการถักทอออกมาเป็นนะคะผ้าคลุมไหล่ต่อไปด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวป้าวงในฐานะประธานกลุ่มได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยโดยเฉพาะเรื่องของการมาดูวิถีชีวิตหรือว่ามาดูเรื่องราวต่างๆในเรื่องของการทอผ้ากับคุณป้าแล้วก็กับกลุ่มที่นี่ด้วยค่ะ
ค่ะ ฝากถึงท่านผู้ชมนะคะ ถ้าสนใจอยาก อยากจะดูหรืออยากจะมาชมวิธีการทำย้อมสีหรือว่าทอผ้าอย่างนี้ก็ มาดูได้ค่ะ ที่กลุ่มบ้านโพนข่า
ค่ะ
ของเราค่ะ
ค่ะ กับป้าวงแล้วก็ทีมงานนะคะคุณผู้ชมก็มาดูกันได้นะคะ
ค่ะ
กว่าจะมาเป็นผืนผ้าแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆใช่ไหมคะคุณป้า
ค่ะ ค่ะ
เรามาดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกกว่าจะมาเป็นผ้า เราก็จะได้เห็นคุณค่าจากความงามของเส้นไหม แล้วก็เอาสวมใส่ได้นะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญทุกวันนี้เขาก็นิยมสวมใส่ผ้าไทยกันนะคะ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เราเราเริ่มมาใช้สีธรรมชาติมากขึ้นค่ะ
อืมนะคะ เน้นความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณป้าวงมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็นางรำกลุ่มนี้จะเป็นนางรำที่เป็นกลุ่มสตรีกลุ่มแม่บ้านของตำบลนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นนางรำบางส่วนค่ะที่ที่เป็นส่วนน้อยที่รับมามาต้อนรับแขกผู้ใหญ่ในวันนี้ค่ะปกติทาง กลุ่มสตรีที่เป็นนางรำของตำบลนี้จะมีประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คนค่ะก็ ก็จะมีการ ติดต่อจากทางจังหวัดติดต่อมาให้ไปรำต้อนรับแขกผู้ใหญ่หรือออกไปรำต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะออกไปรำช่วยงานในต่างจังหวัดอย่างนี้ก็มีค่ะ แล้วก็ การแต่งกายของเรานี่ก็คือจะเป็น ผ้าไหมของที่เป็นของตำบลเราเองอะไรเงี้ยค่ะเป็นของชาวบ้านในตำบลที่ทอเองก็เป็นการสนับสนุนแล้วก็ช่วยเผยแพร่ เป็นเผยแพร่ผ้าไหมของตำบลของบ้านเราด้วยสู่สายตาประชาชนเวลาเราไปรำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่ะเชิญชวนทุกท่านนะคะมา เยี่ยมชมนะคะเป็นผ้าไหมมาเยี่ยมชมท่องเที่ยวที่ตำบลของเรานะคะก็จะมีโดดเด่นทางด้านผ้าไหมโอท็อปแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกษตรปลอดสารพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหลากหลายอย่างให้ ที่น่าสนใจที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมที่ตำบลของเราค่ะ
ตำบลโพนค้อนะคะก็จะมีจุดเด่นเลยนะคะของตำบลนี้นะคะไม่นอกจากในส่วนของผ้าไหมแล้วนะคะก็จะมีในส่วนของการแสวผ้าแล้วก็การตัดผ้าด้วยเมื่อสักครู่ก็ได้ชมไปแล้วนะคะของตำบลโพนข่าเนาะที่จะมีการย้อมผ้าสีลำดวนถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่มีผ้าสีลำดวนแล้วนะคะก็ขยับมานิดนึงมามาตำบลตำบลโพนค้อนะคะก็ใกล้ๆกันก็สามารถที่จะมาตัดแล้วก็แสวด้วยนะคะในเรื่องของแสวก็จะเป็นลายอัตลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษค่ะซึ่งก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะก็สามารถเลือกสีเลือกลายได้ค่ะแต่อย่างอันนี้เนาะที่จากตำบลโพนค้อนะคะอันนี้จะเป็นผ้าไหมนะคะลายลูกแก้วนะคะเดี๋ยวจะให้ทางพี่อันนี้เป็นกลุ่มโอท็อปนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มสตรีนะคะของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะแนะนำผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ของศรีสะเกษเราอันนี้เป็นผ้า
ผ้าลายลูกแก้วค่ะเป็น
อืมเป็นผ้าลายลูกแก้วนะคะ
ผ้ายกดอกสมัยโบราณค่ะ
ค่ะอันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะเริ่มต้น
เมตรละหกร้อยบาท
เมตรละหกร้อยบาทนะคะซึ่งจริงๆท่านผู้ชมบางท่านอาจจะเห็นแล้วเอ๊ะมันผ้าไหมนี่จะมีราคาแพงนะคะแต่ถ้าได้เห็นกระบวนการขั้นตอนที่กว่าจะได้มาเป็นผ้าแต่ละผืนเนาะต้องใช้ทั้งใช่ค่ะใช้เวลาใช้กำลังคนด้วยนะคะกว่าที่จะทอกว่าที่จะคิดลายต่างๆได้นะคะก็มีความสวยงามนะคะของตำบลโพนค้อ อันนี้ก็มานั่งแซวกันให้ดูเลยนะคะสดๆเลยคือจริงๆแล้วนะคะถ้าเป็นลายแสวที่เป็นอัตลักษณ์ของทางศรีสะเกษนะคะจริงๆแล้วจะมีอยู่สามสีด้วยกันที่เป็นสมัยโบราณนะคะก็คือสีเขียวสีเหลืองสีแดงแต่ว่าทางโพนค้อก็มีการประยุกต์ลายนะคะให้ประยุกต์สีนะคะให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นสามารถซื้อวัยรุ่นก็ใส่ได้นะคะไม่ใช่แค่ผ้าไหมแสวบางคนอาจจะเห็นแล้วแบบว่าเอ๊ะจะเป็นแบบมีอายุหรือเปล่าใส่แล้วแต่คือจริงๆแล้วสามารถสวมใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะยังไงก็ขอเชิญชวนนะคะทุกๆท่านนะคะมาที่ตำบลโพนค้อของเราค่ะมาดูว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับการแสวผ้าอัตลักษณ์ศรีสะเกษค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้ดูความสวยงามของผืนผ้ากันแล้วนะคะ เราก็พาคุณผู้ชมนะคะมาพูดคุยกับทางผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งที่นี่ค่ะเป็นชุมชนที่เขาทำเรื่องของพืชผลทางการเกษตรนะคะ โดยเฉพาะทำในแบบอินทรีย์ค่ะ วันนี้เราอยู่กันกับผู้ใหญ่ประหยัดวันดีนะคะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ผู้ใหญ่คะผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร พืชผลทางการเกษตรต่างๆ ที่วางอยู่ตรงนี้
ครับ
ก็คือ เราปลูกเองที่นี่เหรอคะ
ครับปลูกเองที่นี่ครับ
ค่ะ คือส่วนใหญ่นี่ปลูกอะไรบ้างคะ
โดย ส่วนใหญ่ก็จะปลูก พืชหลังนานะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากทางรัฐบาลนะครับมี
ค่ะ
ช่วยเหลือค่า ปลูกพืชหลังนานะครับก่อนที่จะปลูกพืชหลังนาก็ มีการลงทะเบียนให้ปลูกพืชหลังนาแล้วก็ ให้ทุกอย่างนะครับที่ปลูกในตามท้องนานะครับไม่ว่าจะเป็นถั่วแตง ฟักทองที่เป็นพืชผักนะครับ แล้วก็ นำ ทะเบียน นะครับเข้าไปส่งที่อำเภอนะครับส่วนพืชพืชผักที่ปลูกตรงนี้ก็มีถั่วนะครับช่วงฤดูนี้จะมี
ถั่วฝักยาว
ครับถั่วฝักยางฝักยาวนะครับแล้วก็มี สินค้าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ฤดูหนาว
ค่ะ
นะครับหลังจากเกี่ยวข้าวมาจะ ฤดูหนาวจะปลูกพืชไม่ไม่ใช้น้ำนะครับโดยเฉพาะแตงโม
ก็คือเป็นเป็นพืชที่ใช้น้ำแบบน้อยมาก
นะครับ ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลย
หน้าตัวนี้ไม่ได้ใช้เลยแตงโมนะครับ
แตงโม
แล้วก็ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับปลอดสาร
ค่ะ
ปลอดสารเคมีนะครับไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ใช้น้ำ
ค่ะ
ไถขึ้นแล้วก็ เอาเมล็ดลงเอาปุ๋ยใส่
อืมค่ะ
ปุ๋ยใส่ก่อนแล้วก็ไถกบ
ก็คือเป็นปุ๋ยจากธรรมชาติ
นะครับ ครับจะได้ลูกขนาดนี้นะครับแล้วก็ ต้องโตนะครับเพราะต้องอาศัยจากน้ำธรรมชาติมันไม่ไม่ได้อาศัยน้ำหมอกนะครับหมอกอาศัยหมอก
ค่ะ
ตอนเช้าจะหล่อเลี้ยงลำต้นนะครับมีลูกออกมาอย่างนี้ ตรงนี้ปลูกมาเกือบยี่สิบปีนะครับ
ค่ะ
เริ่มปลูกแตงโมมาไม่ได้ใช้น้ำมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ ทุกปีจะมีการปลูกนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ ดูอย่างนี้นะครับก็ลูกหนึ่งก็ยี่สิบสามสิบบาทนะครับหรือเป็นถุงถุงขนาดนี้ก็ยี่สิบนะครับ ลูกเล็กลงลูกเล็กลงนะครับ ฉะนั้นก็ขอฝากไปยังตำบลอื่นอยากมาดูนะครับ ถ้าอยากมาดูต้นปีหน้านะครับมาดูวิธีการ ทำวิธีปลูกของ แตงโมแล้วก็ฟักทองนะครับที่ไม่ใช้น้ำแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยนะครับ ก็ขอเชิญได้ที่มาดูบ้านผู้ใหญ่ก็ได้นะครับจะทำให้เป็นตัวอย่างนะครับ
ค่ะ อืม นะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไปดูก็ได้ <laughs> มีอยู่ที่สวนนะครับ
ค่ะ ก็ ก็ยังไม่ได้ให้ผลผลิตนะคะก็สามารถที่จะไปดูกันได้อยู่
ครับของผู้ใหญ่ไปดูได้ครับ
นะคะ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่ในการมา
ครับ
ดูงานหรือว่ามาดูเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
แล้วก็การปลูกพืชแบบ
ปลอดสาร
ปลอดสารเคมีก็แนะนำที่บ้านโพนข่าแห่งนี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะนี่คือความสวยงามและก็ความเข้มแข็งของพี่น้องชาวตำบลโพนข่านะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ โดยเฉพาะเรื่องราวความสวยงามของผืนผ้านะคะ สีดอกลำดวนค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นผ้าลายเอกลักษณ์และก็อัตลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจก็มาติดต่อแล้วก็มาสัมผัสกับวิถีชีวิตของคนที่นี่นะคะและถ้าหากพื้นที่ไหนหรือว่าชุมชนไหนค่ะ มีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากให้เราเป็นสื่อกลางในการนำเสนอสามารถติดต่อมาหาเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ